ดราม่าเดือดสาวซื้อถังหูลู่สตรอเบอรี่สี่ไม้ไม่มีป้ายบอกราคารู้ตัวอีกทีลมแทบจับโดนไปไม้ละหนึ่งร้อยบาทข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพถังหูลู่สตรอเบอรี่พร้อมแชร์ประสบการณ์เดินงานวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมลูกอยากกินขนมยอดฮิตสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลหรือที่มีชื่อภาษาจีนว่าถังหูลู่จึงหยิบมาสี่ไม้ซึ่งคนเป็นแม่พยายามมองหาป้ายราคาแต่ก็ไม่เจอพอจ่ายเงินถึงกับตกใจเพราะสตรอเบอรี่ห้าลูกเสียบไม้มีราคาสูงถึงไม้ละหนึ่งร้อยบาทเลยต้องจ่ายไปเต็มๆสี่ร้อยจึงอยากนำเรื่องนี้มาเป็นบทเรียนแก่ตัวเองและชาวเน็ตว่าอย่าชะล่าใจหยิบของโดยไม่รู้ราคาแบบนี้อีกไม้ละหนึ่งร้อยเกิดมาก็เพิ่งเคยเจอแล้วลูกหยิบมาสี่ไม้ป้ายไม่มีบอกถ้ามีป้ายบอกเราบอกเลยว่าเราไม่ซื้อวันหลังจำไว้ว่าถ้าไม่มีป้ายห้ามหยิบค่ะแพงอะไรก่อนเข็ดเลยค่ะคงต้องถามราคาก่อนซื้อนานๆที่จะพาลูกไปเดินปีนี้ของแพงวัตถุดิบแพงอะไรอะไรก็แพงจำไว้เป็นบทเรียนไม่โทษใครค่ะโทษตัวเองต่อมาโพสต์นี้กลายเป็นที่สนใจบนโลกออนไลน์มีผู้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกว่า สองพัน ครั้งซึ่งหลายคนเห็นตรงกันว่าสาเหตุที่ราคาสินค้าในงานวัดไร่ขิงแพงกว่าราคาในตลาดทั่วไปเป็นเพราะเจ้าของร้านประมูลราคาที่แพงมากจึงต้องเพิ่มราคาให้สูงกว่าปกติซึ่งคนในพื้นที่ต่างออกมาบอกว่าอยู่ใกล้แค่ไหนก็ไม่อยากไปเดินงานนี้เพราะของแพงทุกอย่างจริงๆอย่างไรก็ตามมีคอมเมนต์อีกมุมหนึ่งที่ติงว่าถึงจะไม่มีป้ายราคาบอกไว้แต่ก็สามารถสอบถามพ่อค้าแม่ค้าก่อนซื้อได้แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะจ่ายเงินไหมทั้งยังสอนเจ้าของโพสต์อีกว่าถ้ารู้สึกว่าแพงไปก็ไม่ต้องซื้อเพราะตนเคยซื้อของจากร้านนี้เหมือนกันและยืนยันว่ามีหลายราคาให้เลือกดังนั้นถ้าลูกอยากกินก็ควรซื้อเฉพาะอันที่จ่ายไว้ด้านคนที่แชร์อุทาหรณ์ครั้งนี้ยอมรับอย่างไม่อิดออดว่าเป็นความผิดของตัวเองจริงๆด้วยนิสัยที่เป็นคนขี้เกรงใจเกินไปเลยไม่กล้าถามก่อนจะชี้แจงว่าโพสต์นี้มีจุดประสงค์เพื่อเตือนตัวเองไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคตขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ